เราต้องวิ่งเข้าไปพร้อมกัน
ใช่ใช่ต้องวิ่งไปพร้อมกันวะระวังแผลแล้วเราต้องไปพร้อมกันนะพี่
เดี๋ยวพี่เป็น เดี๋ยวพี่เป็น เอาเอาวิ่งวิ่งไปให้อ่าไปเข้าไปเข้าไปเข้าไป
ไปไป หนึ่งสองไปไป ไปโอ้ยต้องตายดิ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับอยู่กับผมนะครับกาก User นะครับวันนี้เราก็จะมาอยู่กันในโหมด Attack of the Undead นะครับซึ่งเรียกว่าผมเนี่ยผมผมชอบมากโหมดเนี้ย แล้วก็รอให้มันเข้ามานานละโอเคผมมากับ ปาร์ตี้ของผมนะไม่รู้ว่าใครจะเนียนหรือเปล่า นะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยดีกว่านะครับพูดมานานพร่ำพูด
โอ้โหรอด
ใช่เลยอย่ายังตีอีกเมื่อคืนนี้ บอกขึ้นมาหาเลยพี่ผมผมหลบผมหลบอยู่บนห้องเรียบร้อยเลย
ผีชอบเนียน โอ้พี่แก๊ปเป็นเงียบเลยนะ
อ้าว รู้ได้ไงวะ
เอาพี่ก็ขอตรงที่เซิร์ฟ
อ๋อ เออจริงด้วยว่ะ
โอ้โห
โอ้ย มาแล้วน้อง
เขาเขาเคลี้ยงขวานมา
<laughs> พี่เป็นขวานฟ้า เฮ้ย
Changing mag, cover me.
เฮ้ยเฮ้ยพี่ได้บังเกอร์ละ อุ้ยตาย ตายเฉย
พี่อะไรวะอย่าเอาความคอลินนะ
ตายเฉยเลยเมื่อกี้เอ้ยไม่ไม่ไม่ได้ว่ากะจะตายนะเมื่อกี้โอ้โหเซ็งจัดเลย
ใครวะเนี่ย
Enemy contact.
เอ้าเฮ้ยใครฆ่าลินวะ โอ้โห
เอาพี่ค่ะ
ใครมาฆ่าวะเนี่ย
ไหนอ่ะ
โอ้โห ใครฆ่าน้องวะอย่าให้รู้นะ
ไม่ก็ ระเบิดมันทำงานไงพี่ไปใกล้ระเบิดอ่ะ เออ แล้วมาฆ่าลินเนี่ยนะ
เฮ้ยพี่ไม่รู้เป็นลิ้นเมื่อกี้
เออไม่ต้องเลยพี่ก็ต้องจำได้ปะ
เฮ้ยข้างบนมัน
Last survivor. Hostiles have destroyed your sentry gun.
มีคนมีไม้เบสบอลด้วย
Be advised, hostile sentry gun spotted.
โหหลบอยู่ข้างหลังนู่นเลย
อยู่ไหนเนี่ย
ทำไงเนี่ย
Enemy in sight.
โอ้ยไม่ได้อ่ะ
Reloading.
เราต้องวิ่งเข้าไปพร้อมกัน
ใช่ใช่ต้องวิ่งไปพร้อมกันวะระวังแผลแล้วเราต้องไปพร้อมกันนะพี่
เดี๋ยวพี่เป็น เดี๋ยวพี่เป็น เอาเอาวิ่งวิ่งไปให้อ่าไปเข้าไปเข้าไปเข้าไป
ไปไป หนึ่งสองไปไป ไปโอ้ยต้องตายดิ ตายดิตายดิตายไปดิโอ้โห <laughs> ลุมขนาดนี้ถ้ารอดให้รู้ไป
Down. Need backup.
โอ้โหดู
Got shot.
ภาพสุดท้าย ของผู้รอดชีวิต <laughs> โดนลุมตกรรม ระวังนะระวังนะ เฮ้ยมันมันหลบข้างบนกับพี่นี่มันหลบข้างบนกับพี่ ใครเป็นน่ะใครเป็นน่ะ ใครเป็นน่ะ
ไม่รู้ใครเป็นอ่ะ พี่ไม่ได้เป็นอ่ะ อยู่ไหนกันเนี่ย
มีใครยังรอดอยู่กับทีมเราเนี่ย
ยังอยู่ยังอยู่ อ่าลินไปไหนอ่ะอ๋อเฮ้ย
ผมโดนระเบิดตายเฉย
อ้าว
โอ้โห ข้างบนขึ้นยังไงวะเนี่ย ระเบิดเต็ม
อยู่ไหนบทอยู่ไหนบท
หุยหุยน้อง น้องรอด น้องลินยังรอดอยู่ พี่อยู่ข้างบนหอคอย เราเงียบอยู่คนเดียวด้วย
อ๋อยังรอดอยู่คนหนึ่งอ่ะ
ตอนเนาะ
<laughs> ไม่เปิดไมค์ด้วยเงียบเลย
เออเราไม่เปิด เราไม่เปิดไมค์ด้วย โอ้โห อ้าว ตายแล้วนี่หว่า
We've taken the lead.
เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปนี้นี่ต้องขอลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย